รอกระเจียวครับพี่น้องช่วงนี้ รอกระเจียว มะม่วงสุกครับผมส่วนตรงนี้บรรยากาศอาหารการกินครับดอกกระเจียวเป็นจานเป็นจานเลย ดอกกระเจียวจานละเจ้าบาทครับแม่เนี่ย
50 บาทจ้ะ
จานละ50 บาทพี่น้องดอกกระเจียวเพิ่นครับผมป้าดอกกระเจียวสดๆเลยบรรยากาศอาหารการกินครับ ป้าถูกกุ้งเพิ่นก็มีครับผม
50 บาท
กุ้งครับ
แม่หายาว
อาหารการกินครับอูเขาอูนานพี่น้องทั้ง ธาตุพนมครับพี่น้องอาหารการกินได้หลายเด้ เขียดตะแอะครับมีเขียดหน่อยเขียดทรายเขียดทรายจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องอาหารการกินตามฤดูกาลพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สีแยงเด้อพี่น้องเด้อ ผักโงนครับผมผักโงนเอาไปกินกับจนครับผมบรรยากาศครับผมบ่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าครับ
ตีหลายตีหน่อยละพี่ว่าเจ้าของไง
ของอยู่ของกินหลายหลายเด้ครับอาหารการกินแบบบ้านๆนะครับผมโซนตั้งนี้บรรยากาศครับตลาดนัดไทยลาวครับผมคงหนาแล้วครับผมบ่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าบักอื้อครับผม บรรยากาศสดๆตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับหน้าครับผมบรรยากาศครับ ร้านเจ้าเขาเจ้าประจำพี่น้องอาหารการกินครับผมบ่ว่าจะเป็นปลาลุกปลาคอครับผมโซนตั้งนี้ ปลาคอแบบสดๆเลยร้านหน้านะครับผมมาโซนตั้งเหนือครับพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับผมมื้อนี้คนหลายหลายเด้มื้อนี้คนบรรยากาศคนหลายหลายมื้อนี้ครับ โอ้วันหยุดบรรยากาศครับ นัก มันสิ ใกล้สิปีใหม่นะครับผมใกล้สิสงกรานต์นะคนก็เลยเริ่มมาหลายครับเพราะว่าเพิ่นมายามบ้านยามเมืองมันครับผมบรรยากาศอาหารการกินครับ เขียดหมูครับผมส่วนตั้งนี้
เขียดหม้อเด้อจ้า
เขียดหมู เป็นถุงถุงละ50 บาทเนาะหนาเนาะป้าถุงละ50 บาทหลายแห้งอีเด้พี่น้อง ป้าเป็นตาสะออนครับ เป็นตาสะออนเขียดเพิ่นครับผม มันใกล้จะสงกรานต์นะครับพี่น้องคนก็เริ่มมาได้หลายเลยครับพี่น้องอาหารการกินมายามบ้านยามเมืองมื้อนี้ถือช่วงวันหยุดพอดีครับ
มันสิบ่แตกบ่ลูกใส่หลอด
วันผมหยุดเด้อพี่น้อง
ใส่
ผักพายมากระบกครับผม มากระบก บักกะบกนี่เป็นจานละ50 บาทครับพี่น้องบักกะบกคุณว่าเป็นผักพายครับผมบรรยากาศอาหารการ โอ้ยผมซื้อมาให้ท่านได้กินอยู่ <laughs> ครับ
ผักกำละ10 บาท
บ่ว่าจะเป็นหมึกมัวครับปลาแห้งก็มีครับผมบรรยากาศโซนไข่มดแดงครับผมโซนทั้งนี้
ซอยแน่
ไข่มดแดงตัวนี้
ซอยแน่
บรรยากาศอาหารการกินแต่แบบบ้านๆนะครับอาหารการกินตามฤดูกาลครับผม บักมี่สุกครับพี่น้องเพียง ภายใน 20 บาท บ่ว่าสิเป็นหมากน้ำนมครับเด้อ บักยาง หมากมี่สุก โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกินครับ บ่ว่าจะเป็นกะปูเขียดแห้งครับผม น้ำอ้อยโบราณครับพี่น้อง ส่วนนี้เด้ น้ำอ้อยโบราณ เป็นมันมัดละ 50 บาทบ่ครับนะ มัดละ 50 บาทครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวก็มี ตลาดบ้านนาก็มี ว่าจะเป็นเขียดแห้งของนาแล้วครับผม เขียดแห้งปลาครับ บักเขือตำส้มครับ ถุงละ 5 บาท พี่น้อง บรรยากาศบักขาม ของเปรี้ยวครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง กล่องละ 50 บาทว่าซั่น ไข่เพิ่นครับผม ว่าจะเป็นเขียด เขียดน้อย เขียด แมงจีโปมยังมีหลายครับ แมงจีโปมเนาะ แมงจีหล่อครับพี่น้อง อาหารการกินครับ มะระขี้นกครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับ หลายหลาย บักพริกถุงครับพี่น้อง ถุงละ 100 บาท ว่าสิเป็นแมงแม่เป้งครับผม โซนทางนี้ หน่อไม้ที่เพิ่นหั่นเดี๋ยวก็มีครับ นอนไข่มดแดงครับ อาหารตามฤดูกาลครับผมพี่น้อง
สวยค่ะ
มีแข้งคอครับ ช่องสี่แยกชาแนลครับแม่ ครับ บรรยากาศครับ มาอุดหนุนแม่แล้วเลย บ่ว่าจะเป็นบักตาลครับ บักตาลเป็นถุงเป็นถุงเลยครับผม มา ผักเทียม อาหารการกินครับ หลายแฮง โซนทางนี้บรรยากาศครับ มื้อนี้วันใกล้สิสงกรานต์นี่ พี่น้องเพิ่นมายามบ้านหั้นนะครับผม ทุกคนก็ยังได้หยุดเลยครับมื้อนี้ บรรยากาศอาหารการกินครับ ปลาครับผม บ่ว่าจะเป็นปลาเผาะครับพี่น้อง อาหารการกินปลาเผาะครับ ปลาเผาะ ปลาตองครับพี่น้อง อาหารการกินปลาเนื้ออ่อน ปลาย่อนไก่บ้านครับพี่น้อง อาหารการกินเพิ่นหลายแฮงครับผม บรรยากาศบ่ว่าจะเป็นผักครับผม โซนทางนี้บรรยากาศอาหารการกินหลายแฮง คนหลายอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศครับ ปลารดปลาตองครับผม โซนนี้หมากหอยที่เพิ่นแกะแล้วก็มีไข่มดแดง ปลาซิวอ่าว ปลาซิว บรรยากาศอาหารการกินแบบบ้านๆ ครับ ยามสายๆ มาแล้วก็เริ่มแดด แดดเริ่มได้ครับผม อาหารการกินครับ แมงแคงข้อครับ บ่ว่าจะเป็นไข่มดกล่องละ 50 บาทครับผม แมงแคงข้อหลายครับผม โซนทางนี้ วันนี้ก็แคงข้อผักบานปลากล่องละ 20 บาทครับ หมากถั่วดินช่วงนี้มีหลายแฮง หมากถั่วดินครับ เป็นถุง ถุงละ 50 บาท ถุงละ 40 บาท แล้วแต่บางบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ บางบ่อนเพิ่นก็ขายถุงละกิโลละ 40 บางบ่อนก็ขาย 50 บาทครับผม
ดอกกระเจียวนะกอง
ผักหอมครับผม โซนทางนี้ ไข่ห่างเวียดนามครับผม
ลูกหลาย
ข้าวโพดหวานครับผม ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องเป็นพวงเลยว่าจะเป็นเขียดครับผม เห็ดนางฟ้าเป็นถุงหมักใหญ่เลย เห็ดนางฟ้าไปเป็นหมักกล้วยครับเมล็ดกระถินครับผมส่วนตอนนี้บรรยากาศอาหารการกินครับ ดอกกระเจียวครับผมส่วนว่าจะเป็นดอกกระเจียวเขียดครับผมดอกกระเจียวงามครับผมบรรยากาศ
มะเขือจ้า
เป็นมัดมัดละ20 บาทครับดอกกระเจียวครับผม
มี10 บาทบ่มีจักขีดนะว่ามันเบิดแหละ
แดงแซ่บได้
เมปิ้งไม่เคียงคอครับผม
เด็กมีแต่เท่านี้แหละฮะ
ไปขีดไปเขียนทางเดินของมดและแมลงสาบอาศัยอยู่ท่านจะสามารถกำจัดมดแมลงสาบได้อย่าง
อะโวคาโดครับผมโซนตอนนี้บรรยากาศอาหารการกินอะโวคาโดเริ่มมีมาหลายเด้อครับผมเลย มื้อนี้คนหลายหลายพิเศษครับบักฟางครับเด้อว่าบักเมืองซิดครับผม อะโวคาโดกิโลละ80 บาทเด้อครับเด้อโซนนั่นนี่กิโลละ80 บาทช่วงนี้มันอยาก เริ่มมีมาหลายเลยครับผมบรรยากาศอาหารการกินพุ่น หลายแห้งดีคือคืนครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวมื้อนี้มีทั้งแบกมีทั้งหามครับผม
ผู้หญิงบ่
ไข่บนเลงแมงกีปูมครับผมโซนท่านนี้บรรยากาศอาหารกินว่าจะเป็นมะม่วงสุกครับ มะม่วงสุกเห็ด คาขิงครับผม คาขิงบักพริกครับ ข้าวโพดหวานครับพี่น้องว่าจะเป็นบักถั่วดินครับผมบรรยากาศไม้กวาดครับผม ไม้กวาดอันละ50 บาทอันละ60 บาทก็มีครับ
รถกระยา
อะโวคาโดมันครับพี่น้องมันแก้วมันแดงมันขาวครับผมส่วนในส่วนไหนจะเป็นโซนเกษตรครับผมส่วนนี้ส่วนไหนจะเป็นโซนเกษตรแบบ
โลละ70 70เพื่อกันนะแล้ว
ข้าวโพดบานครับพี่น้องทั้งหอมใหญ่กระเทียมหอมแรงครับผมโซนทั้งนี้ เลดเริ่มไล่แม่ค้าเลยครับ อะโวคาโดในเฮาเลือกเลยว่าจะเป็นผักอางนครับผมคุณหอมผักอางนครับ
ไปฮอดกับบ่ได้แม่นว่าไป
บักบาก็มีเลยครับผม บักบาครับพี่น้องบรรยากาศอาหารการกิน มัดละ10 บาทพี่น้องบักบาครับพี่น้องเริ่มมีเลยครับผมโซนตั้งนี้ บักบาเพิ่นครับ บักบาปลาตัวมีหนูทั้งหนูนาครับหนูหวายครับบ่แม่นหนูนา มีทั้งหนูหวายแล้วก็ บักพริกสดครับผมโซนเท่านี้ โอ้บักสตอครับผมสตอโซนเท่านี้บรรยากาศครับพี่น้องอาหารการกินเพิ่นบักสตอแล้วว่าจะเป็นแมง แข้งคอครับพี่น้องพี่น้องที่ถามหาแมงแข้งจิกยังบ่ทันมีเด้อครับเด้อแมงแข้งจิกโซนเท่านี้บ่ทันมีแม่ค้าเพิ่นยังบ่ทันเห็นมีทั้ง บางตลาดก็ FC บางท่านเพิ่นก็ถามว่าแมงแข้งจิกมีอยู่บ่ว่าซั่นยังบ่ทันเห็นครับผมโซนเท่านี้บรรยากาศครับ อาหารบ้านๆเฮาก็มีส่ำนี้เด้บ่สิเป็นไข่มดแดงครับผมรังผึ้งครับพี่น้องโซนทางนี้ รัง ฮังผึ้งครับบ่ว่าสิเป็นน้องงัวครับผมบรรยากาศอาหารการกินครับผม บักถั่วร้านค้านี่มันขายดีครับพี่น้องอาหารการกินครับ ปลารสครับพี่น้อง ปลารสเป็นกองเลยครับปลาหลงบ่ว่าสิเป็น หอยที่มันแก่แล้วก็มีครับบ่ว่าจะเป็นแมลงทอดครับอาหารการกินพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับผมบรรยากาศครับพี่น้องหลายหลายเด้มื้อนี้คนหลายแฮงอีหลีมื้อนี้ใกล้สิสงกรานต์นำ ของหวานขนมครับขนมกำครับบ่ว่าสิเป็นขนมข้าวเม่าก็มีครับพี่น้องอาหารการกินเพิ่นครับ ข้าวจี่ปาเต้ก็มีครับผม ข้าวจี่ปาเต้อันละ25 บาทครับผมบรรยากาศแซ่บๆตลาดนัดไทยลาวครับ บ่ว่าจะเป็นของหวานครับพี่น้องอาหารการกินนะครับของนาเราขายดีขายดีเด้ บ่ว่าจะเป็นแมงแคงข้อครับผมส่วนตอนนี้แมงแคงข้อหลายเป็นกะละมังเลย ของอยู่ของกินหลายแฮงพี่น้องบ่ว่าจะเป็นผักครับผมโซนตอนนี้โซนเครื่องปลูกครับพี่น้องบรรยากาศอาหารให้กินร้านเฒ่าแม่แล้วครับผมร้านย่อยๆครับพี่น้องหากินบ่ว่าสิเป็นกระเทียมหอมแดงครับทั้งพี่น้องทั้งแสนพันครับผมหอมแดงครับผมโซนตอนนี้บรรยากาศอาหารการกินหลายแฮงครับ ยามเช้าๆมาคนสิมีหลายครับผมบรรยากาศครับ ปลาเพาะปลาในใหญ่ครับพี่น้องบรรยากาศครับอาหารการกินครับ ปลาในปลานิลครับผมโซนเท่านี้บรรยากาศอาหารการกินของอาหารได้หลายเลย เห็ดฟางครับพี่น้องเห็ดฟางแมงจีนูนครับผมเส้นท่าน ว่าจะเป็นแมงจีนูนเป็นถาดเป็นจานเลยเห็ดบดครับผม เห็ดบดหันบ่เป็นแมงจีปูมครับแมงจีนูนมันก็หลายๆเด้อาหารการกินครับ แมงจีปูมยังมีอยู่ครับผม พี่น้อง 4 แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวส่ำนี้นะครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม